สวัสดีค่ะ เราก็จะมาทำการบันทึกรายการค้าโดยโปรแกรม Smartbiz เริ่มต้นที่วันที่ สอง มกราคม มีการขายเชื่อไอศครีมรสถั่วแดงจำนวนพันแท่ง แท่งละ สิบสอง บาทให้แก่ ร้าน ร้อยแปด Shop โดยออกใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้ เมื่อเข้ามาในหน้าจอ Smartbiz แล้ว เราไปที่ดูที่เมนูหลัก เลือกที่ระบบ ระบบขายและรับจองสินค้ากดที่ Workflow จากนั้นเรากดที่ Invoice สินค้า เลือกเป็นขายเชื่อ เล่มเอกสารก็จะเป็นขายเชื่อสินค้ากดคลิกโอเค เมื่อเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นว่ามี Invoice อยู่แล้วใบหนึ่งเป็นของ Golden Press แต่ในที่นี้เราจะทำการบันทึกรายการค้าใหม่ขึ้นมาก็กด เอฟ สาม เพิ่มขึ้นไป เมื่อเข้ามาแล้วไม่ต้องคลิกเลข ไม่ต้องระบุเลขที่เลขที่อ้างอิง เนื่องจากโปรแกรมจะรันให้เองโดยอัตโนมัติ เราก็ทำการใส่วันที่ของเอกสารเข้าไปก็คือ รายการเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สอง มกราคม ศูนย์หนึ่ง ปี ห้าแปด ลูกค้ารหัส เราก็กดจุด enter เพื่อเลือกลูกค้า ลูกค้าของเราก็คือ ร้อยแปด Shop ก็คือ ซี ศูนย์หนึ่ง กดเลือก enter ยอดหนี้ขณะนี้เป็นศูนย์ โอเค ชื่อย่อลูกค้าก็จะขึ้นมาเองว่า ร้อยแปด Shop เมื่อเราเลือกลูกค้า รหัสลูกค้าเรียบร้อย เสร็จแล้วให้ไปที่ช่อง ช่อง พี เอฟ ในรายการสินค้า P ก็จะแปลว่าสินค้าสำเร็จรูป จากนั้นไปที่ช่อง T ใส่เลขหนึ่งก็คือสินค้าสำเร็จรูป รหัสกดจุด enter เพื่อเลือกสินค้า สินค้าที่เราขายไปก็คือไอศครีมรสถั่วแดงก็คือ อี ศูนย์หนึ่ง กดเลือก ไอศครีมรสถั่วแดงจำนวน หนึ่งพัน แท่ง พิมพ์จำนวนเข้าไป หนึ่งพัน หน่วยเป็นแท่ง ถูกต้องกดโอเค ราคาขายก็จะ สิบสอง บาทต่อแท่ง ดังนั้นมูลค่าทั้งสิ้นเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เสร็จสิ้นแล้วเรากด เอฟ สิบ บันทึก โปรแกรมก็จะบันทึก และโชว์การลงบัญชีอัตโนมัติดังนี้ ก็จะเห็นเป็นเดบิตลูกหนี้การค้า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ เครดิตขายเชื่อ หนึ่งหมื่นสองพัน เครดิตภาษีขาย แปดร้อยสี่สิบ บาท กดบันทึก พิมพ์ พิมพ์เป็นต้นฉบับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ โดยปกติแล้วก็จะมีการปริ้น อินวอยซ์ออกมาเพื่อเก็บไว้เป็นเอกสารอ้างอิง ขอบคุณค่ะ